สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็จะพามาอัปเดตสวนแตงนะคะ ทุกคน นี่ขอบอกว่า แตงก็ได้โตแล้วนะคะ ทุกคนนี่เป็นลูกแล้วจ้านี่ แตงโตแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงพาอัปเดตนะคะ นี่จ้านี่อีกลูกนึงนะคะ ทุกคนอยู่ข้างหลังหนิงนะคะ นี่เดี๋ยวหนิงพาชมนะคะ นี่จ้าทุกคน แตงก็กำลังออกนะคะ ทุกคนก็แตงก็กำลังออกนะคะ ทุกคนนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะนู่นเล็ก ๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงพาชมนะคะ ทุกคนนี่จ้าสวนแตงเรานะคะ เดี๋ยวหนิงพาชมนะคะนี่นะคะ ทุกคนวันนี้หนิงพามาอัปเดตสวนแตงนะคะ ทุกคนนี่จะสวนในบ้านผักนะคะที่ฟินแลนด์นะคะ ทุกคนนี่หนิงจะบอกว่าแตงก็กำลังออกแล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้ะเดี๋ยวหนิงพาดูนะคะ ก็จะมีลูกใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกเล็กๆ ออกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่นะคะ ก็คือจะเป็นลูกเล็ก ๆนะคะ ทุกคนนี่จ้ะแตงก็กำลังออกนะคะ ทุกคนนี่จ้าดูจ้ะทุกคนนี่จ้ะก็เป็นลูกแล้วนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวหนิงพาชมนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนหนิงจะพาอัปเดตดูแตงนะคะ ดูไล่ไปเลยนะคะ ดูจ้านี่จ้ะแตงก็ทยอยออกนะคะ ทุกคนทยอยออกลูกนะคะ ลูกที่โตแล้วก็คือโตแล้วนะคะ ลูกที่ยังเล็กๆก็ยังเล็กๆนะคะ ทุกคนนี่จ้ะเขาทยอยออกนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่นะคะ เดี๋ยวหนิงพาชมเรื่อยๆนะคะ นี่ขอบอกว่าแตงก็หนิงก็ลงหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าสั้นๆนะคะ นี่เขาก็จะออกเยอะมากนะคะ ทุกคนดูจ้ะกำลังออกนะคะ นี่ออกทุกกิ่งเลยนะคะ ทุกคนนี่ดกมากแตงสายพันธุ์นี้นะคะ นี่ สายพันธุ์เล็ก ๆ นี่ก็คือแบบว่าออกดกมากออกทุกกิ่งนะคะ นี่เป็นลูกทุกกิ่งเลยนี่จ้ะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนนะคะ ดูจ้ะดกมากนะคะ ทุกคนดูดกจริงๆ นี่จ้ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแตงที่แบบว่าสั้นนะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่ก็จะมีแตงที่แบบว่าขนาดเขาไม่เท่ากันนะคะ สั้นกับยาวนะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่ ก็กำลังออกนะคะ นี่แตงก็ทยอยออกทยอยเติบโตนะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่นะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าแตงใหญ่เขาจะใหญ่เขาจะยาวกว่านะคะ ก็จะมีพันธุ์ใหญ่พันธุ์สั้นนะคะ ทุกคนหนิงก็ปลูกรวมกันนะคะ นี่จ้ะดูจ้ะแตงเขาก็เลื้อยแล้วนะคะ ทุกคนดูจ้ะหนิงก็ไอ้นี่นะคะทำค้างไว้ให้เขานะคะ ทุกคนนี่จ้ะเลื้อยแล้วจ้านี่เลื้อยแล้วเลื้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ดูจ้ะก็จะมีออกเรื่อยๆนะคะ นี่ออกเรื่อยๆดูจ้ะ นี่ อันที่ออกก่อนก็จะโตแล้วนะคะ Ning ก็จะได้ทยอยเก็บกินแล้วนะคะ ทุกคนดูจ้ะลูกนี้โตแล้วนะคะ นี่ โตแล้วจ้า นี่ มาถึงลูกนี้นะคะ ทุกคนนี่ลูกนี้ออกก่อนเพื่อนเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะโตแล้วนะคะ ทุกคนนี่โตแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นแตงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุกินี่นะคะ ทุกคนนี่ซุกินี่สีเหลืองนี่จ้ะ ซุกินี่สีเหลืองก็เท่าที่นับได้ก็คือได้ห้าลูกแล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้ะเขาก็ทยอยออกนะคะ นี่ 1 2 3 4 5นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นซุกินี่สีเขียวนะคะ ทุกคนนี่ นี่จ้ะ ซุกินี่นี่ถ้าเขาออกนี่เขาจะออกดกมากนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้จะเป็นแตงโมนะคะ ทุกคนดูจ้ะ แตงโม จะรอดหรือไม่รอดจะรอดหรือร่วง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทุกคนนี่จ้ะแตงโมก็ Ning ก็ปล่อยให้เลื้อยขึ้นมา ให้เลื้อยขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่จ้ะกำลังเลื้อยจ้ะทุกคนนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหอมต่างๆนะคะ หอม นี่อันนี้ผักชีลาว อันนี้ผักชีโรยหน้านะคะ ทุกคนนั่นก็จะเป็นหอมนะคะนี่ ส่วนตรงนี้นะคะ Ning เอาแตงโมมาลงอีกนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ทุกคนนี่มะเขือเทศ ดู ใบกะเพรานะคะ ทุกคนใบกะเพรา Ning กำลังออกเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ใบกะเพรานะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักนะคะ เอาไว้แกงเห็ดนะคะ ทุกคน Ning เก็บกินไปด้วยนะคะ ทุกคนยิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะ ทุกคนบอกเลย ดูจะผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งนี่คือเม็ดเขาแบบว่าร่วงใส่นะคะ ทุกคนนี่จ้ะเดี๋ยว Ning จะเก็บไปกินแล้วนะคะ ทุกคนสวนผัก Ning ก็อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ ทุกคนสวนผัก Ning คือ Ning เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่คือ Ning เก็บกินไปด้วยนะคะ ทุกคนเราก็ เนาะ เราก็ปลูกไว้เราก็เก็บกินไปด้วยนะคะ ทุกคนนี่จ้านี่ดู โอ้ยแตง ขอบอกว่าอีกหน่อยนี่ก็คือจะออกเยอะนะคะ ทุกคนตอนนี้ลูกเล็กๆเยอะมากนะคะ แถบนี้ นี่ไปจ้าทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยว Ning พาไปชมสวน ผักนอกบ้านนะคะ ทุกคนไปกันจ้าไปชมผักนอกบ้านกันจ้าทุกคน ไปกันจ้าทุกคน Ning พาไปดู สวนผักนอกนะคะ ทุกคนคือ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านผักนะคะ ก็จะเป็นบ้านผักก็จะมีหลังคา มีความอุ่นให้เขานะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นแปลงผักที่แบบว่าอยู่ ข้างนอกโล่งๆนะคะ ทุกคนนี่ ห Ning จะพามาดูแรดิสนะคะ ทุกคนนี่ แรดิสก็คือเป็นหัวแล้วนะคะ ทุกคน นี่จ้ะทุกคน เป็นหัวแล้วจ้า พร้อมเก็บแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยว Ning จะพาเก็บนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยว Ning พาเก็บนะคะ ทุกคน นี่จ้าก็คือโตแล้วนะคะ เราต้องเก็บนะคะ ทุกคน ถ้าเราไม่เก็บมันก็เนาะ นี่จ้าโตแล้วจ้า พอกินแล้วจ้า ถ้าเราไม่เก็บนะคะ รสชาติมันจะไม่อร่อยนะคะ ทุกคน เราต้องเก็บช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แรดิสก็คือจะกินช่วงเวลาที่เหมาะสมเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่จ้ะดูลงหัวไวมากนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็คือ Ning หว่านเอาเลยนะคะ ทุกคน แปลงผักแปลงนี้ Ning หว่านเอาเลยนะคะ ทุกคน คือทุกผักเลยนะคะ สลัดผักสลัดนะคะ Ning ก็คือหว่านเอาเลยนะคะ ดูจ้าแรดิสก็คือโตไวมากนะคะ ทุกคน นี่จ้าผักสลัดนะคะ ทุกคน นี่ Ning หว่านเอาเลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะแบบว่าเนาะแบบว่าเขาก็ขึ้นแบบว่าติดกันเลยนะคะ ทุกคน Ning ก็หว่านหว่านหว่านลงไปนะคะ นี่จ้าหว่านเอาเลยจ้า นี่มีหญ้าเราก็เก็บออกนะคะ ทุกคนนี่ก็คือเป็นแปลงที่หว่านเอาเลยนะคะ ทุกคนง่ายๆนะคะ ทุกคนนี่จะอันนี้ก็จะเป็นซุกินี่ข้างนอกบ้านนะคะ ทุกคนซุกินี่อันนี้ที่ Ning เพาะพันธุ์เองนะคะ Ning เอาเมล็ดมาเพาะเองนะคะ ทุกคนดูจ้าออกแล้วจ้าเห็นไหมจ้านี่ซุกินี่นะคะเขาก็จะเหมือนแตงนะคะ ถ้าเวลาออกนะคะ ถ้าเป็นลูกนะคะ เราก็จะเห็นเป็นลูกออกมาเลยนะคะ ส่วนดอกที่ไม่มีลูกก็คือเป็นดอกตัวผู้นะคะ ถ้าดอกตัวเมียนี่ก็คือจะเป็นลูกออกมาเลยนะคะ เหมือนกันกับแตงนะคะ แตงถ้าดอกที่มีลูกก็คือเขาก็จะเป็นลูกออกมาเลยนะคะ ดอกตัวผู้ก็คือจะไม่มีลูกออกมานะคะ ดูจ้าก็อยู่ตรงนี้ก็หลายต้นนะคะ ทุกคนรอดูนะคะ บันเทิงแน่นอนนะคะ เวลาออกน่าจะออกพร้อมกันนะคะ ทุกคนทั้งข้างในข้างนอกนะคะ ดูจ้ะวิธีสังเกตนะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นผักนะคะก็คือถ้าเป็นลูกเขาก็จะออกมาแบบให้เราเห็นเป็นลูกเลยนะคะ ส่วนดอกตัวผู้ก็คือจะไม่มีลูกนะคะ ทุกคน นี่จ้าสวนผักข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักข้างนอกนะคะ Ning ก็จะปลูกสลัดจ้ะ